เปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นโค้ชครูได้ยังไง แล้ววันนี้เอาน้องทีมงานน้องโปรออยมาหาทุกคนด้วยนะคะทุกคน เพราะบ๊อบบี้สามารถเปลี่ยนจากคนธรรมดาเลย คนที่เขาไม่คิดเลยว่าเขาจะเอาคุณค่าของตัวเองออกมาเป็นสินค้าได้ยังไงบ๊อบบี้สามารถเอาเทคนิคเอาวิธีการเอาไปให้น้องโปรออยกับน้องโปรกวางที่จะสามารถดึงคุณค่าตัวเองออกมาเป็นสินค้าได้ ออกมาเป็นโค้ชครูออกมาสอนได้ Product Model Canvas เพิ่มยอดขายหลักล้านด้วยกระดาษแผ่นเดียว ไปเรียนตอนนี้ก็คือได้ความรู้เอาไปสามารถเอาไปทำได้แล้วเนาะ
ทำได้
คือตอนแรกอะคิดไหมว่ามาทำงานกับพี่เนี่ยจะต้องมาสอนอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกไม่คิดเลย คิดว่าเออมาทำคอนเทนต์อะไรประมาณนี้
เออ
แต่ว่าได้มากกว่านั้น
เออ
เพิ่มศักยภาพของตัวเองเพิ่มขึ้น คือได้มากกว่าคอนเทนต์ที่เราจะมาทำอะค่ะ
น้องสองคนน้องโปรกวางกับน้องโปรออยทีมงานของครูบ๊อบบี้นะคะจะทำคอร์สอีกหนึ่งคอร์สเพราะเขารู้ขั้นตอนของการทำแล้วเขาสามารถผลิตเงินให้กับบ๊อบบี้โดยที่บ๊อบบี้ไปทำอีกหนึ่งโปรเจกต์น้องสองคนเขา run ได้เพราะเขาใช้ความรู้ของ PMC ทุกคนอยากได้แบบนี้ไหมไม่ต้องถามนะทำไมบ๊อบบี้ถึงเติบโตเร็วอย่างนี้ทำไมทีมบ๊อบบี้ถึงเติบโตเร็วอย่างนี้บอกแล้วความลับทั้งหมดอยู่ในคอร์ส PMC Product Model Canvas ไปด้วยกันนะคะทุกคนเริ่มต้นด้วยคอร์ส PMC
ใช่
ถ้าทุกคนอยากเติบโตไปเจอกันในคอร์ส add ไลน์มาที่
SIKRUBOBBY
พวกเราสองคนขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะบ๊ายบายเจอกันในคอร์ส